มาจ้ะทุกคนมาแกะพัสดุกันของที่เราสั่งมาในวันนี้นั่นก็คือ น้องเมาส์สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะคะ รูปลักษณ์แบบว่าดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็แบบว่าปุ่มเปิดเลยแบบว่ารื่นปื้ดรื่นปื้ดเลยทีเดียว เป็นรุ่นระบบไร้สายนะทุกคน แต่จะต้องใส่ถ่าน AAA 3A นั่นเองนะคะ ลงไปให้เรียบร้อย 2 ก้อนด้วยกัน ไปเดี๋ยวเราไปใส่เสร็จแล้วเราก็จะลองไปเปิดเครื่องกันดูค่ะทุกคนนี่ไฟติดแล้วสีแดงแรงฤทธิ์เช่นเดียวกันนะทุกคน แล้วก็จะเอาอีตัวรับสัญญาณเนี่ยเสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเราอีกตัวหนึ่งนี่ค่ะทุกคนเพียงเท่านี้แล้วก็ใช้งานได้อย่างปกติลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยจะบอกว่ามีหลายสีด้วยทุกคนแต่สีนี้สวยสุดสนใจคลิกลิงก์เลยค่ะ
ถ้าหากว่าเราเนี่ยชื่นชอบสินค้าตัวไหนที่เราเอามารีวิวนะคะ แล้วก็อยากจะกดสั่งซื้อบ้างง่ายๆเลยค่ะ มาตรงคำอธิบายคลิป ตรงนี้นะคะจะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ แล้วเราก็กดตรงที่เพิ่มเติมไปเลย มันก็จะเด้งมาให้ที่คำอธิบายคลิปให้นะคะ เราเนี่ยจะใส่ทั้งลิงก์สินค้า แล้วก็ราคาสินค้าเอาไว้ให้นะคะ ทั้งของแอป Lazada แล้วก็แอป Shopee นะ ก็เลือกกันได้เลยนะคะว่าคุณมีแอปไหนนะคะสมมติว่าเรามีแอป Lazada นะ เราก็จะคลิกลิงก์ไปที่แอปสินค้าของ Lazada เลยนะคะทุกคน มันก็จะเด้งไปให้ที่หน้าแอป Lazada ให้เราเลยกับสินค้าตัวนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้ราคาถูกนะ ก็ไปเก็บโค้ดส่งฟรีเงินคืนกันก่อนสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ